คณะจากบ้านเลขที่ 111 ได้เดินทางมาเยี่ยมผู้อพยพวัดหนองหอยตำบลเขาแล้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ นายโภคิน โพธกุลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 111 พร้อมคณะบ้านเลขที่ 111 และคณะที่ปรึกษาบ้านราชวัฒน์ได้เดินทางมาที่วัดหนองหอยตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งมีศูนย์พักพิงพระราชทานเพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่อพยพจำนวนทั้งสิ้น 250 คน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุจากบ้านบางแคที่อพยพหนีน้ำมาอยู่ที่วัดหนองหอยแห่งนี้พร้อมกับดูสภาพความเป็นอยู่และร่วมพูดคุยให้กำลังใจกับผู้ที่สูงอายุว่าขอให้อดทนซึ่งขณะนี้น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายจุดเริ่มที่จะแห้งและอาจจะได้กลับไปอยู่บ้านในเร็วๆนี้โดยมีนายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายณรงค์คองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีคอยให้การต้อนรับคณะบ้านจากบ้านเลขที่ 111 ได้เดินทางมาเยี่ยมผู้อพยพที่ค่ายหลวงบ้านไร่ตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเพื่อมอบข้าวสารอาหารแห้งและดูสภาพความเป็นอยู่ของผู้อพยพซึ่งมียอดจำนวนถึง 733 คนสำหรับยอดผู้อพยพในศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดราชบุรีได้จัดรับรองจำนวน 29 ศูนย์ มีทั้งหมด 4,500 คนและยังสามารถรองรับผู้ประสบภัยได้อีกจำนวน 3,000 คน
ท่านรองผู้ว่าราชการ
อยู่กรุงเทพกัน
ขอให้ถูกหวย
นี่ครับเสริมศักดิ์เทพมังกรที่เคยเป็นนายอำเภอเมืองราชบุรีด้วยนะ